ไหนไหนไหน โอ้โห นี่เหรอตัวนี้เหรอ
ค่ะ
โอ้
พ่อตัวนั้นกับหนูหนู
โหนับดินับได้ได้กี่ตัว
ตับไม่ได้มันเยอะ
เยอะเหรอ
หัว แต่หัวมันเยอะ
อ๋อหวย
ต้องรอแถวกัน
อืมรออะไรนะ
รอแถวกัน
อ๋อ เหรอไหนไหนเต่าตัวผู้ตัวเมียอยู่ไหนอะไหนตัวไหน
นั่นนะ
นั่นเหรออ๋อแล้วตัวเมียล่ะ
เนี่ย
อ๋อตัวเมียตัวนี้อ๋อ เหรอเต่าชื่ออะไรมั่ง ทำไงอะตอนนี้ทำไงอะ
ให้น้องแพนฟังก่อนดิน้องแพนบอกเขาว่าลง ลงไปลูกอย่าขึ้นมา บอกเขาบอกเขา บอกกลับบ้านเลยกลับบ้านข้างล่างเลยลงไป
อุ้ยเดินตามอยู่เลยงานดูดิ หึ อุ้ยอุ้ยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วติดคอ